เด็กๆคะ อาทิตย์นี้เราเรียนหน่วยอะไรนะคะปลอดภัยไว้ก่อนพร้อมกันสิคะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
ก่อนที่เราจะมาท่องคำคล้องจองของแหลมคมวันนี้คุณครูนำของที่มันเป็นของแหลมคมที่เป็นอันตรายสำหรับเด็กๆอ่า
ไม่
มาให้เด็กๆดูด้วยฟังก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างถ้าเด็กๆรู้จัก
ได้
ให้ช่วยกันบอก เข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำทีละอย่างนะคะอันแรกที่คุณครูนำมาคืออะไรคะใครรู้จักบ้างเอ่ย กรรไกร เป็นของแหลมคมไหมคะ
เป็น
อ่าเป็นไหมคะมาร์ติน
เป็นครับ
อ่า
เพราะว่ามันชอบตัดอะไรก็ได้
ใช่ ของแหลมคมของที่เป็นอันตรายคือเมื่อมันโดนเราแล้วจะทำให้เกิดอันต
ได
ราย้ หรือว่าบาดเราเนี่ยเลือดมันจะเป็นยังไงเอ่ย
โอ้
เลือดไหลอันนี้เขาเรียกว่าของมีคมอะต่อไปชิ้นต่อไปอะไรเอ่ยใครรู้จักบ้าง อ่าอันนี้เขาเรียกว่ามีดคัตเตอร์อ่ะพร้อมกัน
มีคัตเตอร์
เด็กๆมองแล้วมันอาจจะไม่ไม่เป็นไม่เห็นอันตรายเลยที่จริงแล้วมันซ่อนความคมไว้ในนี้ดูนะคะ โอ้ตรงนี้แหละค่ะที่คุณครูเปิดออกมาเนี่ยข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าใบมีดตรงนี้แหละคมไหมคะ
คม
เวลามันบาดเนื้อของเด็กๆมันเข้าเนื้อไหมคะ
ข้าว
แล้วอะไรจะออกนะคะ
เลือด
เลือดออกเลือดไหลโอ้เก่งจังเลยอ่ะต่อไป
เข็ม
เขาเรียกว่าเข็มหมุด
เข็มหมุด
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 เอ๊ะมีไว้ทำไมเอ่ยเข็มหมุดเนี่ยมีไว้ทำไม
เอามาเย็บผ้า
อ้าเก่งจังเลยแสดงว่าเด็กๆเคยเห็นคุณแม่ อ่าเย็บผ้าใช่ไหมคะ
ใช่
ที่บ้านคุณแม่มีไหมคะ
มี
มีไหมคะข้าวหอม
มีค่ะ
คุณยายเย็บผ้าใช่ไหมลูก
ใช่
อ่าแล้วเราสามารถนำเข็มหมุดสวยๆออกมาเล่นได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เด็ดขาดอ่าของแหลมคมเป็นอันตรายทำให้อ่า มีทำให้เรามีบาดแผล แล้วก็จะทำให้เลือดของเรา
เช่นตะปูก็มี
ไหล อ่านะคะโอเค
ตะปูก็มีนะ ตะปูก็มี
ค่ะอ่ะหนึ่งสองสามฮึบ
มีดก็
โอ้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำคำคล้องจองของแหลมคมให้กับเด็กๆอ่าได้ฟังก่อนเด็กๆตั้งใจฟังนะคะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาท่องพร้อมกันแต่ตอน คุณครูจะ แนะนำแล้วก็ท่องให้เด็กๆฟังก่อนดีไหมเอ่ย
ดีค่ะ
อ่าฟังคุณครูดีๆนะ อ่ะคำคล้องจองของแหลมคม
คำของจองแหลมคม
เดี๋ยวคุณครูจะท่องให้เด็กๆฟังก่อนนะคะเด็กๆยังไม่ต้องพูดตามฟังก่อนหนึ่งรอบเข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจค่ะ
หนูหนูหนู ดูให้ดีของเหล่านี้มีอันตราย มีดตะปูเข็มกรรไกร และอีกมากมายอันตรายจริงๆอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะฟังคุณครูนะคะอ่ายากไหมเอ่ยไม่ยากเลยถ้าฟังเดี๋ยวเด็กๆจะท่องตามได้ฟังอีกรอบนะหนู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  ดูให้ดีของเหล่านี้มีอันตรายมีดตะปู เข็มกรรไกร และอีกมากมายอันตรายจริงๆอ่าทีนี้เรามาท่อง ตามคุณครูทีละท่อนโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ข้างหลังโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะได้เล่นกันสนุกสนุกถ้าเด็กๆตั้งใจนะคะ หนึ่งรอบสองรอบจบเลยดีไหมเอ่ย
ดีค่ะ
อ่าพร้อมกันนะคะคำคล้องจอง
คำคล้องจอง
ของแหลมคม
ของแหลมคม
หนูหนูหนู
หนูหนูหนู
ดูให้ดี
ดูให้ดี
ของเหล่านี้